ก็แต่ก่อนเริ่มอันนี้ให้ดูก่อน เดี๋ยวผมจะให้พี่จำก่อน ว่าสิ่งที่พี่ผ่านมามันคืออะไร แป๊บนึงนะ ตอนนี้เท่าไหร่โอ้เก้าหมื่นสี่ เก้าหมื่นสี่ร้อยแปดห้าร้อยแล้ว เก้าหมื่นหกร้อยแล้วพี่ ราคาบิตคอยน์ แต่ผมจะให้พี่ดูอันนี้ ว่าพี่ผ่านอะไรกันมา ไม่ผมเชื่อว่าหลายคนจำไม่ได้แล้ว แต่ว่า ผมจะ ให้พี่จำได้
พี่รอดูนะ มีนาคมปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ คนส่วนใหญ่ในตลาดคริปโตเนี่ย มองลงเกือบทั้งหมดเลยนะครับ แม้แต่คลิปล่าสุดที่ผมทำพี่จำได้ไหมคือคุณคียองจูเนี่ยเขาก็บอกนะครับว่าทุกสัญญาณนะ เขาเป็น ซี อี โอ ของ CryptoQuant ใช่ไหม เขาก็จะทำเกี่ยวกับเรื่องของ Crypto Analytics อะไรเงี้ย ทุกสัญญาณก็ชี้ว่าเป็นตลาดหมีเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง ผมอ่ะอยากให้พี่จำบรรยากาศตอนนี้เอาไว้ ถ้าเกิดว่าในอีก สามหรือหกเดือนข้างหน้าเนี่ย มันจะเป็นยังไง อยากให้ย้อนกลับมาดูว่า เฮ้ย ณ ตอนนี้เนี่ย คนส่วนใหญ่อะกลัวกันหมดแล้วนะครับ ตัว Fear and Greed Index ก็แสดงว่าคนตอนนี้กำลังกลัวมากๆ กลัวสุดขีด บางวันก็กังวลสุดขีดอะนะครับ ตอนนี้มันอยู่ในโซนที่ทุกคนกลัวหมด และทุกคนก็มองลงหมด ทีนี้เราไม่รู้หรอกว่าอนาคตจะเป็นยังไง แต่แค่อยากจะให้ทุกคนจดจำบรรยากาศณตอนนี้เอาไว้ ถ้าเกิดตลาดหมีมันลง แปลว่าสัญญาณก็ถูกต้องถูกไหม แต่ถ้ามันไม่ลงเนี่ย แล้วมันกลับขึ้นไปอีกสักรอบหนึ่ง นะครับ นั่นแปลว่าจริงๆแล้วเนี่ย สัญญาณเองเนี่ย ต่อให้ทุกสัญญาณชี้ว่าตลาดเป็นขาลงหรือจบรอบแล้วอะ สัญญาณก็อาจจะผิดก็ได้นะครับ ผมอยากให้เราเนี่ยกลับมาย้อนดูเพื่อตัดสินใจเองว่า สรุปแล้วล่ะ เราควรที่จะประเมินสถานการณ์ยังไง ถ้าเป็นผมนะ มีแฟกต์หนึ่งที่ประเมินได้ ตรงทุกครั้งเลยก็คือบรรยากาศ บางทีแล้วอ่ะ การที่คนส่วนใหญ่คิดแบบไหนอ่ะ ในโลกของการลงทุนเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วนะ อาจจะผิดทางก็ได้ ถูกไหมพี่ เพราะว่า ในโลกของทุนนิยมหรือระบบการเงินเนี่ย ไม่มีใครเนี่ยที่จะได้ที่จะรวยเขาเรียกว่าที่จะรวยได้พร้อมๆกัน ทุกคนไม่มีทางรวยด้วยระบบ ทุนแบบนี้หรอกนะครับ มีเพียงแค่ส่วนน้อยเท่านั้น เพราะฉะนั้นแปลว่าคนส่วนใหญ่นั้นน่ะ ผิดทาง มีแค่เพียงคนส่วนน้อยเท่านั้น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามารอดูกันว่า
อ่า ประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้คือ คืออาจจะยาวนิดนึงเนอะ แต่อยากให้เห็นข้อมูลทั้งหมดว่า เดือนมีนาที่เราเพิ่งผ่านกันมา อันนี้คือปลายเดือนเมษาใช่ไหม พวกพี่ผ่านเหตุการณ์ที่ทุกคนน่ะ มองลงเหมือนเหมือนกันหมดมา ผมยังย้ำเหมือนเดิมเนอะพี่ว่าในวันที่ตลาดหมีเกิดขึ้นจริงอ่ะ ไม่มีใครมาบอกพี่หรอกว่ามันเกิดตลาดหมีแล้ว พี่เข้าใจไหม วันที่ทุกคนบอกว่าเนี่ยตอนเนี้ยเดือนมีนาเนี่ยคือตลาดหมีเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ตอนนั้นน่ะคือไม่เกิดตลาดหมีแน่นอน เมื่อไหร่ที่เกิดตลาดหมี เมื่อทุกคนเชื่อว่ามันจะไปต่อ อันนั้นอาจจะเกิดตลาดหมีแล้วก็ได้เนาะ รอบที่แล้ว Bitcoin อ่ะทำจุดสูงสุดตอนเดือนพฤศจิกาปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใช่ไหม พี่เชื่อไหมว่าเดือนธันวา อันนี้ข้อมูลจากกลต.เนาะ มีผู้สมัครเข้ามา เอ่อ พวก Centralized Exchange ในไทยอ่ะ มากที่สุดนะ เจ็ดแสน กว่าบัญชี พี่เคยดูทำจุดสูงสุดเดือนพฤศจิ แล้วเดือนธันวาคนสมัครมากที่สุด ถ้า ถ้า ถ้าคนรู้จริงว่าตรงนั้นน่ะ แล้วเดือนธันวาคือตลาดอะคือเริ่มต้นหมีแล้ว ก็คือแบบเลยจุดสูงสุดไปแล้วพี่นะ ถึงวันที่เกิดตลาดหมีจริงอะ ไม่มีใครรู้หรอก วันที่เกิดตลาดหมีคือวันที่ทุกคนน่ะอยู่ในปาร์ตี้ ผับปิดไปเรียบร้อยแล้ว แต่คนไม่รู้คนยังเมาสนุกกับงานปาร์ตี้ไม่อยากกลับบ้านอยู่เลยนะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราผ่านจุดนั้นมาแล้ว จุดต่อไปในความคิดผมอ่ะ คิดว่าเรามาลุ้นกันว่ามันจะไปต่อยังไงได้บ้าง อันนี้คือวิเคราะห์หลังจากที่มันเบรกขึ้นมา เก้าหมื่น นะครับ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดเนี่ย มันเคยเป็นข้อมูลที่ผมไลฟ์แล้ว แต่ทั้งหมดทั้งมวลเราจะมาสรุปกันอีกทีนึง ถ้าใครอยากได้ Data ไปย้อนดูไลฟ์เก่าๆ ดู ดูการ์ดโหนดเอาก็ได้ แต่ผมอ่ะจะสรุปมาเลยทีเดียวเนาะ ไม่ ไม่ ไม่ย้อนแบบหาแชร์อะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ย ทีนี้ก่อนไปที่ภาพรวมของกราฟก่อน โอเค ทีนี้ถ้าเราเห็นเนี่ย โอ้โห เจ็ดร้อย แล้วนะพี่ อันนี้เป็นกราฟ Bitcoin นะ โอเค เช่นเดิม เส้นสีเหลืองคือ downtrend ที่เราตีกันนะ โอเคไหม เรา เราช่วยกันตีดู แล้วเราก็มองว่าเราลุ้นให้มันเบรกตัว downtrend ก่อน แล้วยืนได้ อัน อันแรกเนอะที่เราลุ้น แล้วเราก็บอกว่า งั้นเรามาลุ้นต่อกันที่ทะลุ เก้าหมื่น จริงๆ เก้าหมื่น ไม่ได้มีนัยยะอะไร ไม่ได้เป็นแรงต้านอะไรเลย แค่ว่ามันเป็นจุดที่เราคาดหวังว่าจะให้มันยืนได้แล้วทำฐานตรงนี้ให้ได้ คือ next step ต่อไปอ่ะ ส่วนตัวผมลุ้นให้มันทำฐานเหนือ เก้าหมื่น ให้ได้นะครับ เพราะว่าถ้าจำกันได้เนี่ย ไอ้เส้นนี้คือ เจ็ดหมื่น แปดหมื่น เก้าหมื่น ใช่ไหม ไอ้จุดตรงเนี้ยที่มันเบรกขึ้นมาเนี่ย ช่วงสมัยปลายปี สองพันยี่สิบสี่ อ่ะ ตรงเนี้ยมันเบรกขึ้นมาเร็วมากเลย แล้วมันไม่มีความเข้มข้นเลยละกัน มันไม่มีการซื้อหรือมีความเข้มข้นเลยนะ ใช้ศัพท์ของการ์ดโหนดอะ ตรงเนี้ยเรียกว่า air gap เนอะ แล้วเราก็มาคุยกันว่า ด้านบนเหนือ เก้าหมื่น น่ะยืนไม่ได้ พอยืนไม่ได้ก็เลยลงมายืน แปดหมื่น ซึ่ง แปดหมื่น ยืนได้ ถ้าดูจากเทรนด์อันนี้คือเบรกไปแล้ว แปลว่ายืนได้ทะลุ เก้าหมื่น นะครับ นี่สิ่งที่เราจะเจอคืออะไร ผมสรุปจาก Glassnode เลยนะ ใครที่ฟังมาไลฟ์เก่าๆจะจำได้ว่า มันจะมีแถวๆประมาณตั้งแต่ความเข้มเนาะ ตั้งแต่ เก้าหมื่นสามพัน โดยประมาณนะ ประมาณ เก้าหมื่นสามพัน เก้าหมื่นสี่พัน จนถึง เก้าหมื่นหกพัน โดยประมาณเนี่ย แถวๆเนี้ย มันมีคนที่เป็น short term holder อ่ะ เขาซื้อไว้เยอะ เออ คือ short term holder เนี่ย ตอนนั้นผมเดาเอาละกันว่าพอมันขึ้นไปทำ all time high ประมาณ หนึ่งแสนแปดพัน เก้าพัน เนี่ย แล้วพอมันลงหลุด หนึ่งแสน มา มาสู่ เก้าหมื่น กว่าๆไปปลายเนี่ย เขาก็เลยมองว่า เฮ้ย ตรงเนี้ยจุดเนี้ยน่าซื้อ ซึ่งประมาณ เก้าหมื่นสามพัน ถึง เก้าหมื่นหกพัน ละกัน มีความเข้มค่อนข้างแน่น เพราะฉะนั้นการที่ราคา Bitcoin จะขึ้นเพื่อทะลุ เก้าหมื่นหกพัน ไป เก้าหมื่นแปดพัน หรืออะไรแถวๆเนี้ย อาจจะเหนื่อยหน่อย เพราะว่าเมื่อถึงเวลาเนี่ย พฤติกรรมของ short term holder เนี่ย เมื่อมันมาถึงทุนแล้วเนี่ย คือ short term holder ที่ถือยาวประมาณหนึ่งละกัน แต่ยังเป็น short term อยู่คือต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า วันเนี่ย เมื่อมันถึงทุนแล้วเขาจะขายเลย พี่เข้าใจไหม คือมีอยู่สองอย่างคือถือถือเสร็จแล้วพอขาดทุน พอทนขาดทุนไม่ได้ มันจะมีจุดแรกเลยที่คนขายเยอะๆ คือจุดตรงนี้ เจ็ดหมื่นหกพัน เนี่ย จริงๆ ตรงนี้มันลงไป เจ็ดหมื่นหกพัน นะ การลงครั้งที่สองหลุด แปดหมื่น มาแล้วลงไป เจ็ดหมื่นหกพัน อ่ะ ตรงนั้น Glassnode บอกว่ามีแรงขายจาก short term holder สูงที่สุด เออ ส่วนอันนี้ผมไม่มีข้อมูลก็เลยไม่แน่ใจแต่คงคงพอๆกัน แรงขาย แต่ก็อย่างที่บอกนะครับ ข้อมูลเดิมที่เราเคยแชร์ว่า ต่อให้ขายมากที่สุด แต่ short term holder อ่ะ ก็ยัง diamond hand ขาดทุนอยู่ ยังมีจำนวนหนึ่งเลยแหละจำนวนมากนะ ซึ่งการที่เขาจะกลับไปเท่าทุนเนี่ย ก็แถวๆประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน เก้าหมื่นหกพัน แล้วกันแถวๆเนี้ย ซึ่งตรงนี้จะเป็นแนวต้านที่ผ่านได้ยาก มีโอกาสที่เมื่อทะลุไปถึงประมาณเนี่ย ตั้งแต่ เก้าหมื่นสามพัน เก้าหมื่นสี่พัน เก้าหมื่นห้าพัน เก้าหมื่นหกพัน แล้วแต่แถวๆเนี้ย อาจจะมีการย่อ ย่อพักฐาน ถ้าย่อลึกก็อาจจะไปต่อเร็ว แต่ถ้าย่อไม่ลึก ไซด์เวย์ก็อาจจะนานหน่อย อาจจะใช้เวลาทั้งเดือน อาจจะใช้เวลาพฤษภาหรือเปล่า อันนี้ไม่มีใครรู้แล้วกัน เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง แต่สิ่งที่ผมกำลังจะบอกพี่ก็คือ ถึงพี่เก็บ แปดหมื่น ไม่ทันอ่ะ สุดท้ายอ่ะ แถวแถว เก้าหมื่นสามพัน เก้าหมื่นสี่พัน มันก็คงทำฐานอยู่ อาจ อาจจะจากข้อมูลนะ อาจจะนานก็ได้ ตรงนั้นอาจจะได้เก็บอีกทีนึงก็ได้ อันนี้ไม่มีใครรู้นะครับ ก็ถ้าผ่านตรงนี้ไปได้ ทะลุ เก้าหมื่นแปดพัน อะไรอย่างเงี้ยไปได้ ก็ผมก็คิดว่าไป all time high ต่อได้ อันนี้คือสิ่งที่เราคาดหวังละกัน ซึ่งขอแชร์นิดนึงละกัน เพราะว่าผมอะเขียนข้อมูลเอาไว้นะ เผื่อใครอยากกลับไป อ่านละกันนะครับใน Facebook เนอะอันนี้ผมแชร์ตอน แปดหมื่นแปดพัน พอดีว่า ข้อมูลเนี่ยจาก on chain เนี่ยการวิ่งจาก แปดหมื่น ไป เก้าหมื่น เนี่ยค่อนข้างสบายมากเนอะเพราะว่ามันไม่มี ทาง Glassnode ใช้คำว่า intent นะแบบไม่มีความหนาแน่นอยู่อะไม่มีไม่มีความเข้มข้นอยู่นะครับแต่ช่วงเนี่ยประมาณ เก้าหมื่นสามพัน เก้าหมื่นหกพัน เนี่ย มันจะแน่นหนาแน่นมากแล้ว short term holder อะที่พอราคามาถึงแล้วเขาเห็นว่าเอ้ยราคามาถึงแล้วอ่ะเขาไม่ขาดทุนแล้วเขาอาจจะขายออกเนาะ อันนี้เป็นตามหลักจิตวิทยาการลงทุนของ short term holder นะอืม เพราะว่าถ้าพี่ดูจะมีข้อมูลหนึ่งที่ผมบอกว่าเนี่ย short term holder ส่วนใหญ่ตอนนี้ขาดทุนอยู่ประมาณ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์กับยี่ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนาะประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นไหมแต่ข้อมูล on chain น่ะบอกว่าอาจจะเกิดสิ่งแบบนี้แต่ไม่ได้หมายถึงว่าจะเกิดนะเราแค่คาดการณ์ว่า เออมันน่าจะเกิดแล้วกันเออทีนี้สิ่งที่อยากจะให้ดูต่อก็คือว่า ตัว ข้อมูลของ short term holder อันนี้มันเป็นข้อมูลประมาณช่วงต้นเดือนประมาณสองอาทิตย์ที่แล้วประมาณวันที่เก้าเมษายนนะครับ เขาบอกว่า realized price ของ short term holder เนี่ยอยู่ที่ประมาณเนี้ย เก้าหมื่นสามพัน โดยประมาณนะ เพราะฉะนั้นจุดต้านแรกเลยอ่ะหลังจากที่มันขึ้น เก้าหมื่น มาแล้วเนี่ยต้านแรกที่หนาๆเลยอาจจะเป็น เก้าหมื่นสามพัน short term holder เขาอาจจะพอถึงทุนแล้วเขาอาจจะขายตั้งแต่ เก้าหมื่นสามพัน เก้าหมื่นสี่พัน ไปเนี่ยอาจจะมีแรงต้านที่ค่อนข้างเข้มข้นละกัน นะใครซื้อไม่ทันตรงนี้ก็ลองดูว่า เดือนหน้าเราจะได้ซื้อ ที่ราคาเท่าไหร่นะครับอ่าอันนี้เอาข้อมูลมาแชร์แล้วก็อีกอันนึงที่อยากแชร์ก็คืออันนี้เป็นเทคนิค เทคนิคอลนะ pricing model technical เนี่ย เราผ่าน technical แปดหมื่นเจ็ดพัน มาแล้ว แล้วก็พุ่งทะยานมา เก้าหมื่น ใช่ไหม อันนี้เป็นเทคนิคอลที่ เอ่อหนึ่งร้อยสิบเอ็ดน่าจะหนึ่งร้อยสิบเอ็ดวัน ดี เอ็ม เอ ป่ะสีม่วงผมไม่รู้นะว่าว่าเขาหมายถึงอะไรอะนะแต่ว่าเอาข้อมูลมาจาก Glassnode เนี่ยว่า Technical Pricing เนี่ยติดที่ เก้าหมื่นสามพัน เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดตามเทคนิคจริงๆคนที่เข้ามาสมมติว่าเบรก เก้าหมื่น มาแล้วก็มีการ follow buy จากเทคนิคอ่ะ อาจจะมีการพอมาถึงแตะๆเกือบ เก้าหมื่นสามพัน อาจจะขาย เอออาจจะมีการขายย่อหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เดี๋ยวรอให้เกิดก่อนนะครับอันนี้เป็นข้อมูลเมื่อวันที่ เก้า เมษายนเนาะ แล้วก็ทิศทางนะในที่สุดผมก็เจอกราฟนี้จนได้ที่กราฟ ที่ผมอยากจะบอกว่าทิศทางของ long term holder มันเปลี่ยนเนี่ยนะครับที่หากันในไลฟ์ก่อนๆเนี่ยจริงแล้วอ่ะ short term holder อ่ะมันเขาเริ่มเก็บ เริ่มกลับมาเก็บสะสมจริงอ่ะ ก็สักพักหนึ่งแล้ว เอาจริงๆอ่ะ ตอนที่มันลงหลุดแสนหนึ่งอ่ะ เขาก็เก็บสะสมมาตลอด ถ้าพี่ดู ใช่ป่ะ จากที่ลงเนี่ยหลุดมาตรงเนี้ย ตัวอันนี้เส้นสีส้มก็คือการออมเงินนะ ออมเงินของ long term holder ก็กลับพลิกกลับมาออมเงิน ซึ่งปัจจุบันน่ะ ผมคิดว่าน่าจะสูงกว่านี้แหละนะ ปัจจุบันก็น่าจะสูงขึ้นออมขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ในความคิดผมอ่ะ ก็ต้องมาดูเนาะว่า เฮ้ย เมื่อเขาออมถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย อาจจะมองว่าอาจจะออมถึงจุดเดิมเนี่ย ตรงนั้นก็ต้องเริ่ม aware แล้วว่า เฮ้ย เขาจะกลับมาขายไหม เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะ ส่วนข้อมูลที่เป็นเรื่องของวาฬตอนนี้ก็สอดคล้อง วาฬก็มีการเก็บเพิ่มเนอะ จริงถ้าเกิดตัดวาฬเก่าออกไปก่อนเนี่ย เราก็จะเห็นว่าทิศทางของวาฬใหม่ก็ยังเก็บเพิ่มอยู่ เห็นไหม เออ สอดคล้องกับ long term holder ที่เก็บขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายที่อยากจะแชร์ให้ดูก็คือ ตัวจริงๆตรงนี้เดี๋ยวต้องรออัปเดต คือเราชอบดูค่านี้กันเนอะพี่ๆ ไม่รู้พี่ๆชอบไหม แต่ผมชอบชอบที่สุดแล้วตอนนี้ถือว่าเป็น priority แรกๆที่ผมจะดูนะ คือ Bitcoin Short Term Holder เอส โอ พี อาร์ ตอนนี้ผมคิดว่าตรงนี้น่าจะ ตอนแรกเราคิดว่าตรงนี้จะกลับตัวแล้วเนาะ ยังฮะ ราคาไซด์เวย์ไปก่อน แต่ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันเริ่มผมว่า เดี๋ยววันต่อไปเนี่ยที่มันขึ้นมา เก้าหมื่น เนี่ย ผมว่าน่าจะกลับตัวแล้วแหละ อาจจะดีดขึ้นมาตรงนี้ โอเคไหม อ่า สำหรับใครที่ไม่แน่ใจว่าไอ้ค่านี้คืออะไร เดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆอีกนิดนึงนะ เพื่อให้พี่เข้าใจได้ง่ายๆแล้วกัน แต่ผมเชื่อว่าช่องเนี้ยเข้าใจแล้วแหละว่าไอ้ค่า short term holder เอส โอ พี อาร์ เนี่ย ถ้ามันมาอยู่ที่หนึ่งเนี่ย แปลว่า เทรน เทรนของคนที่ถือสั้นเนี่ย เท่าทุน ถ้ามันเกินหนึ่งอ่ะ แปลว่าเขากำไร ซึ่งส่วนใหญ่เมื่อไหร่ก็ตามที่ short term holder กำไรอ่ะ จะเป็นช่วงขาขึ้น โอเคไหมเนี่ย short term holder จะกำไรใช่ไหมเป็นขาขึ้น แต่เมื่อไหร่ที่ก็ตามที่กำไรของเขาเริ่มลดลงไปเรื่อยๆ ลดลงไปเรื่อยๆอ่ะ ไม่ไซด์เวย์ก็ย่อ เออ ซึ่งเราตอนนี้เราลุ้นกลับตัวแล้วนะ โอเค กลับไปดูที่หนึ่งเดือน ตอนนี้ผมคิดว่าเนี่ย ตรงนี้น่าจะกลับตัวแล้ว เพราะว่าราคามันขึ้นไปเก้า นี่จะ เก้าหมื่นหนึ่ง แล้ว ไม่แน่ว่าพรุ่งนี้ถ้าอัปเดตอีกทีหนึ่งน่าจะ น่าจะมีการสัญญาณกลับตัวชัดเจน และจุดกลับตัวเนี้ยพี่ กว่า short term holder จะกลับไปเลขหนึ่งเนี่ย ขึ้นไปเนี่ย อาจจะตรงกับสัญญาณ ใกล้ๆกับพวกที่เป็นแนวต้าน พี่เข้าใจไหมพอกลับไปหนึ่งเนี่ยแปลว่าเทรนด์ก็คือ short term holder เท่าทุน อย่างที่ผมบอกอะพอเท่าทุนเมื่อไหร่อะเขาก็อาจจะขายออกมา เพราะว่าตัวตัวเองไม่ไม่ขาดทุนแล้ว ถือมาถือมาขาดทุนมาตั้งนาน พอผ่านไปสอง สองเดือนปุ๊บกลับมาเท่าทุนเขาก็อาจจะขาย ซึ่งตรงนี้ต้องมาดูว่าว่าจะเป็นเลขหนึ่งเมื่อไหร่ อาจจะอยู่ที่ เก้าหมื่นสามพัน ก็ได้ เก้าหมื่นสี่พัน เก้าหมื่นห้าพัน ในเล้งๆนี้ก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึง พรุ่งนี้ผมจะแชร์เรื่องนี้อีกรอบนึงว่าการที่ราคา Bitcoin ขึ้นมาอยู่ที่ เก้าหมื่น กว่าๆเนี่ย ตรงนี้จะขึ้นมาเท่าไหร่ เออ แล้วเราอาจจะคำนวณได้ว่าตรงเนี้ยเลขหนึ่งเนี่ยจะเท่ากับเท่าไหร่ อาจจะเท่ากับ เก้าหมื่นสามพัน เนาะ ตรงกับข้อมูล on chain อื่นๆก็ได้นะครับ อ่ะ วันนี้แชร์คร่าวๆประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวจะยาวเกินไป สิ่งที่จะบอกก็คือ จากตรงนี้อ่ะ ผมมองว่าสำหรับใครที่ยัง ดี ซี เอ อยู่อ่ะ ผมมองว่าก็ยัง ดี ซี เอ ได้นะ แล้วสถานการณ์ตอนนี้เนี่ย มีโอกาสไปต่อไหม ยังส่วนตัวยังคิดว่าไปต่ออยู่ เพราะว่า Fear and Greed Index อ่ะ ยังตกที่ Fear อยู่นะ เดี๋ยวผมก็จะรอดูพรุ่งนี้ว่า เฮ้ย พรุ่งนี้จะกลับไปปกติไหม แต่มีโอกาสที่พรุ่งนี้จะกลับไปปกตินะ ก็ยังคิดว่ามีโอกาสไปต่อแล้ว หวังว่า หวังว่าจะผ่านไปได้ หวังว่าจะผ่านแนวต้านที่แถวๆเนี่ย ตั้งแต่ เก้าหมื่นสามพัน จนถึง เก้าหมื่นหกพัน อ่ะ ส่วนตัวคิดว่า หวังว่าจะผ่านไปได้ แต่การผ่านไปอ่ะ มันคงไม่แบบผ่านไปแบบพึดเลยเลย ช่วง เก้าหมื่นสามพัน ขึ้นไปจนถึง เก้าหมื่นหกพัน เก้าหมื่นแปดพัน อะไรก็ว่าไปเนี่ย อาจจะมีการย่อก่อน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันย่อเนี่ย ก็ไม่ต้องกังวลอะไร พี่ก็มีหน้าที่ ดี ซี เอ ต่อไปละกัน แต่การที่กระทิงในรอบเนี้ย แล้วเราจะได้เก็บตอน เจ็ดหมื่น กว่าๆเนี่ย ผมคิดว่าโอกาสยากแล้ว เพราะว่ามัน break trend ที่เป็น downtrend ไปที่จะให้ดูกราฟจะเส้นสีเหลืองเบรกไปแล้ว แล้วเบรก เก้าหมื่น อีก การที่จะรอไปเก็บ เจ็ดหมื่น กว่าเนี่ย ในส่วนตัวนะ มันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้นะ แต่ในส่วนตัวคิดว่าอาจจะยากนะ อาจจะยาก เพราะฉะนั้น ไม่จำเป็นต้องรอ แต่ถามว่าจะเจออีกไหม อาจเจอในตลาดหมีเลย เออ สำหรับผมนะ ผมคิดว่ามีโอกาสเจอราคาที่ เจ็ดหมื่น กว่าที่ตลาดหมี แต่ว่าถึงตรงนั้นน่ะ พี่จะไม่ได้เก็บหรอก เพราะว่าตอนตลาดหมีอ่ะ เราก็จะคิดว่าพอมันลงมา เจ็ดหมื่น แล้วเนี่ย พอตลาดหมีเนี่ย เดี๋ยวเราก็คิดว่าลงไป หกหมื่น ไปรอเก็บ หกหมื่น พอลง พอไปถึง หกหมื่น จริง เราก็คิดว่า เอ้ย อาจจะเห็น ห้าหมื่นห้าพัน อะไรอย่างเงี้ย เพราะ เพราะฉะนั้นน่ะ ตอนช่วงตลาดหมีอาจจะไม่ได้เก็บ ตอนช่วงนี้แหละ พี่ ดี ซี เอ ไปเถอะนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนละกัน เช่นเดิมจบท้ายด้วยว่า ออมบิตคอยน์ไปเถอะพี่ แล้วก็เป็นกำลังใจให้คนที่ออมเงินละกัน ทั้งหมดทั้งมวลข้อมูล on chain ที่แชร์เนี่ย ผมพยายามแชร์วันละประมาณ สิบ นาที ยี่สิบ นาที เพื่อให้พี่ได้คาดเดาบรรยากาศ บรรยากาศตอนนี้นะ สำหรับผมอะ อาจจะหลังจากที่มันเบรก แล้วก็ยิ่งถ้า confirm ตัวตัดที่เกิดเป็น Golden Cross ขึ้นมาเมื่อไหร่อ่ะ ตำรวจอาจจะตรวจบัตรจบแล้ว ถ้าเกิดเกิด Golden Cross ขึ้นมาใหม่ใช่ไหม แล้วทะลุแนวต้านแถวๆนี้ได้จริงๆ ถ้าเลย เก้าหมื่นหกพัน เก้าหมื่นแปดพัน ได้ ตำรวจตรวจบัตรเสร็จอะ ไม่แน่อาจจะกำลังเข้าสู่ช่วงปาร์ตี้ที่สี่ ซึ่งถ้าเข้าสู่ช่วงปาร์ตี้ที่สี่เนี่ย เราต้องมา เราจะมาคำนวณกันว่า บิตคอยน์เนี่ยน่าจะทำจุดสูงสุด โดยการคาดคะเนนะ ไม่มีใครรู้จริงนะ คาดคะเนกันว่า บิตคอยน์น่าจะทำจุดสูงสุดอะ โซน high เนี่ย น่าจะประมาณนี้ว่ะ อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะมาคำนวณกันอีกทีนึง เออ